และทุกอย่างที่เอาไปทำเนี่ยกูได้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่
เออ
ไปเอามา กูทวงมาสามปีแล้วนะ และทุกอย่างที่เอาไปทำเนี่ยกูได้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ เอกสารกูมันหายเพราะกูเลิกกันเสกมันทำหาย
เออ
ไปเอามา กูทวงมาสามปีแล้วนะ
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวลองขึ้นไปดูก่อน
เนี่ยมาลองพูดไปหลายรอบว่าวันนี้ต้องได้อะ
ครับ
ไหนฟ้าใหม่มันอยู่ชั้นไหนเดี๋ยวจะไปหาเอง
เอ่อวันวันนี้ไม่ได้เข้ามา
เมื่อกี้บอกว่ามา
คุณฟ้าใหม่มาคุณฟ้าใหม่
รู้สึกว่าพอกูมานี่แม่งไม่มาเดี๋ยวพรุ่งนี้เมื่อรืนนี้กูมาทุกวันเลยเอาสัญญามา กูบอกกูไม่คุยกับเด็กกูบอกไว้แล้วนะกูก็นี่ก็รุ่นใหญ่นะไม่ใช่แม่งกะโหลกกะลาเป็นปัญญาอ่อนเหมือนสมัยก่อนต้องคอยตามอะไรพวก แชร์ไปด้วยนะคะเยอะๆทุกอย่างค่ะ
ไม่ใช่หมายถึงตัวเนี้ยไม่ใช่ตัวที่การอยากเห็นใช่ไหมจ๊ะ
อันนี้มาเกี่ยวอะไรกูเซ็นกูก็โง่ดิทั้งหมดทุกอย่างของกูไม่ใช่ของมัน ให้มันเห็นเห็นกันนี่พยานฟ้าใหม่อากูพี่เล็กพี่ออสพี่เจือตัวต้นเรื่องทั้งหลายไม่กล้ามากูอยากจะรู้เป็นลูกผู้ชายเปล่าวะ อ่ะ ลิขสิทธิ์ทั้งหมดของเสกนะคะแล้วก็อยากอยากร้องแล้วร้องกันไปเลย ใครไปเก็บบอกกูเลย คิดได้ยังไงวะเก็บลูกค้ากู เพลงละแสนสี่แสนค่าตัวกูยังไม่ถึง กูบอกแล้วอย่าให้ ถ้าไม่เรียบร้อยกูเดือดจาก จี เอ็ม เอ็ม เลยกูพูดจริงทำจริงไม่มีใครเหมือนกูในโลกเนี้ย กูบอกแล้วนะกูเคยเป็นคนดีนะพูดจาเพราะพวกมึงทำร้ายพวกกู ทำร้ายครอบครัวกู พันล้านล้านยัง ไม่เท่ากับจิตใจของทั้งห้าคนที่แตกไปคนละทิศละทางเลย มนุษยธรรมศีลธรรมอะไร พวกมึงเรียนกันบ้างไหม กูอยากจะรู้สมัยโบราณมันไม่มีสอนกันไง
อันนี้จริงๆคือ ถามนี่นี่ถามแบบสบายๆนะกา
แกไม่สบายอยากถามก็ถามไปดิตอบได้ก็จะตอบตอบไม่ได้ก็ไม่ตอบ
อ่ะโอเค โอเคเอาอยากตอบไม่ตอบนะ อันนี้จริงๆเธอต้องการดูสำเนาที่สัญที่ตอนเสกมาอยู่แกรมมี่ใหม่ๆใช่ไหม
ตั้งแต่ลายเซ็นแรกถึงลายเซ็นสุดท้ายและทุกอย่างที่ทำมาเนี่ยใบน่งไวนิลเนี่ยกูอยากรู้ส่วนแบ่งทำไมไม่รายงานทำไมไม่ขออนุญาตกูในเมื่อกูเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ ทำไมทำออกมาแม่งจนบัดเนี้ยแล้วเสือกมาบอกว่าสองพันล้านอะไรพี่ตีอ่ะ แม่งทำไมกูจะไม่ได้ทำเงินให้แกรมมี่สองพันล้านในเมื่อกูยังมีเป็นละพันล้านเหมือนกันเนี่ย กูโกงถูกโกงเท่าไหร่ก็โกงไปดิเอาไปดิกูยังไม่หมดเนี่ย
ตัวสัญญา
ตัวสัญญาทั้งหมด
กับตัวส่วนแบ่งที่ผ่านมา
กับตัวอ่าอยากให้เคลียร์ declare นะคะ
ใช่ไหม
ขอเรื่องของสัดส่วนแล้วก็ยืนยัน
พี่เสกทำให้มีตึกแกรมมี่เห็นไหม ชาวบ้านเขารู้กันหมด เนี่ยให้ชาวบ้านรู้เลยไม่ใช่มาคุยหลบๆซ่อนๆอีพี่เล็กพี่ออสมึงทำร้ายลูกกู แค่โทรศัพท์มาแค่เด็กๆเป็นยังไงบ้างพวกมึงไม่ต้องโทรมาหรอกอีโก้สูงนี่เป็นผู้ใหญ่ที่อะไรกูนี่ก็รุ่นใหญ่เหมือนกันให้อีเลขาไอ้หนูใหญ่มึงโทรมาก็ได้เด็กเป็นยังไงบ้างกูก็ไม่มาเดือดอย่างนี้แล้ว เพราะมึงบอกเองว่าจะเอาเงินไปให้ลูกๆกูแล้วเป็นไงทำผัวกูพังพินาศ กูไม่เอาใครแล้วกูจะบอกให้เนื้อร้องทำนองเรียบเรียงเสกสรรสุขให้มายพี่การสู้ๆกูอยากจะรู้เหมือนกันฟ้องกูมาหรือกูจะฟ้องแม่งห้าพันล้านเหมือนกันเนี่ย ไอ้บริษัทของอากูเนี่ยฟ้าใหม่ ทุนทุนประกันแปดร้อยล้านยังมาทำขอทำสัญญากับการขอให้พี่การลงว่ารวมลิขสิทธิ์แล้วด้วยนี่มีหลักฐานทั้งหมด คืออะไร แล้วมาเอาลิขสิทธิ์ของการไปทำไม เดี๋ยวจะปริ้นมาให้ดู ทุนประกันแปดร้อยล้านเนี่ยมีชื่อฟ้าใหม่มีชื่ออากูเนี่ยอะลำลงชัยธรรมเฮียเนี่ย ขนาดกูมันยังบอกว่ารวมลิขสิทธิ์ให้เขียนว่ารวมลิขสิทธิ์เลย เพราะฉะนั้นมันเป็นของการอยู่แล้ว ครบสิบปีเป็นของศิลปินที่สร้างสรรค์ผลงานแต่เพียงผู้เดียวอยู่แล้ว คุณจะใช้มาตราไหนมา อ่ะเอามาเอามาน้องเอามาดิ เอามาให้เช็คสิ
ต้องเปิดกฎหมายให้ดูครับ หรือว่า
ตัวที่เสกเซ็นเนี่ยแล้วก็เปิดกฎหมายมาว่าเอาข้อไหนไปให้เสกเซ็นเนี่ย
ต้องรอดูสัญญา
มึงเปิดมาก่อน
เปิดอันไหน
เนี่ยคุณใช้มาตราอะไรมา ตัวกฎหมายลิขสิทธิ์เนี่ย ของใครก็ช่างไม่สนใจแต่อยากจะรู้ว่าคุณใช้ข้อไหนปีไหน ควายขนาดนี้มึงยังจ้างกันมาได้เหรอมึงแปลที่ไทยเป็นไทยอ่ะ กูก็อยากจะรู้ว่าหุ้นแกรมมี่อ่ะแม่งจะตกไหม กูยังไม่ได้ถือหุ้นเลย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตามข้อมูลข่าวสารอัปเดตกันได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียที่คมชัดลึกออนไลน์ค่ะ